ท่านประธานสภาที่เคารพผม เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์นะครับพรบนี้พูดกันมาตั้งนานนานนะครับ เพิ่งจะมาเสร็จในสมัยท่านนี่แหละครับที่เสนอเข้าสภา ท่าน ประธานครับระบบสาธารณสุขหรือว่า Healthcare System เนี่ยนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิคือ primary secondary แล้วก็ tertiary care ในแผนพัฒนาฉบับที่สี่ของประเทศไทยนะครับสองห้าสอง สองห้าสองศูนย์นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาเห็นทั่วโลกเนี่ยมันมีคนยากจนความไม่เท่าเทียมกันด้านสุขภาพเขาเลยแนะนำว่าต้องไปปรับปรุงที่ primary care ก่อนก็คือปฐมภูมิอันนี้แหละเป็นที่มาของอสส อสมซึ่งคุณหมอกิติศักดิ์ได้พูดไปแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่มีอาสาสมัคร แล้วก็ท่านอดีตปลัด อมรนนทสุดเนี่ยคือพวกคุณหมอเนี่ยก็อยากจะพัฒนาระบบเศรษฐกิจสุขภาพให้ดีนะครับ คนไม่พอ หมอไม่พอพยาบาลไม่พอก็เลยมีจะหาอาสาสมัครก็คือให้มีส่วนร่วมของประชาชนมาดูแลด้านสุขภาพด้วย เพื่อให้ง่ายประหยัดทั่วถึง อันที่สองต้องเพื่อ บรรเทาการขาดแคลนบุคลากรด้านสุขภาพในชนบทนะครับ อันที่สามแก้ไขปัญหาการรักษาพยาบาลหรือดูแลสุขภาพที่ไม่ถูกต้องอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับต้องอาสานะครับไม่ใช่เป็นข้าราชการนะครับอาสาแรกๆก็ไม่มีเงินเดือนต่อมาก็มีค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นในกรุงเทพก็มีอสสครับ ท่านประธานครับ มันมาดังขึ้นก็ต่อเมื่อมันมีโรคโควิดครับทีนี้เอาระบบระบบสุขภาพเราก่อนครับ Universal Coverage นี่ ก็ได้มีการพัฒนามาคือสามสิบบาทรักษาทุกโรคในสมัยรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีชื่อทักษิณชินวัตรแล้วก็มีพัฒนามาเรื่อยครับอสส อสมก็มีการพัฒนาขึ้นมา ดังขึ้นเมื่อมีโควิดเกิดขึ้น ดับเบิลยู เอช โอ ได้ยกย่องครับ อันนี้มันเกิดในเมืองนะครับคุณวิลาวัน คุณวิสันสิรินะครับตันสกุลประธานอสสในกทมบอกว่าต้องการยกระดับอสสให้เหมือนอสมนะครับ เพราะว่าในกรุงเทพนี่ตอนมีโควิดนี่ตายข้างถนนใครจะดูแลครับเพื่อนผมเป็นหมอยังไม่มีที่รักษาเลยต้องส่งไปรักษาอยู่ที่นครปฐมนี่ครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นพรบที่ท่านสมศักดิ์ มาเสนอนี่นะครับดีมากครับที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้อสอสมและอสสนี่มีหลักประกันด้านสุขภาพดูแลด้านทำงานนะครับ ทีนี้ผมจะพูดนิดนึงนะครับ ในคำว่าอาสากับอาชีพเนี่ยท่านต้องดูให้ดีนะครับ อาสาก็คือ ได้ค่า ป่วยการอาชีพนี่เป็นเงินเดือนนะครับ หรือค่าตอบแทน การจ่ายตังของรัฐนี้รัฐไทยนี่ยังพึ่งอันนี้อยู่ครับจะเสนอยังไงก็ยังไม่ได้ต้องไปแก้กฎหมายเกี่ยวกับการจ่ายตังค์ ทีนี้ยังไม่พอครับ การพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับจากบัตรประชาชนใบเดียวจากมีอสมที่เข้มแข็งอสสที่เข้มแข็งแล้ว ก็ยังมีการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่อันนี้ล่ะมีการใช้อสมและอสสอย่างดีเลยนะครับ ใช้ ไอ ที ใช้ telemed อยู่ต่างจังหวัดจะเห็นว่าอสมนี่ครับไปส่งยาก็มีไปแนะนำก็ดีแต่ต้องการผ่านการฝึกอบรมคือ Health Literacy ยังมีความจำเป็นอยู่ครับแล้วก็จะมีการพัฒนาควบคู่ไปด้วยนะครับก็คือเรามีพรบ ระบบปฐมภูมินะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองซึ่งกำหนดในรัฐธรรมนูญก็กำหนดว่าให้มีหมอ เขาเรียกว่าเวชศาสตร์ครอบครัวหรือ Family Doctor นี่ไปประจำทุกที่เพื่อจะได้ทำงานให้ยกระดับดีขึ้นทีนี้ผมหันกลับมาที่เรื่องอสมพรบนี้นะครับค่าป่วยการเนี่ย ต้องยกย่องให้คุณอนุทินจริงนะครับแต่ไม่ได้อนุมัตินะครับต้องมาผ่านครม.ในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินครับอนุมัติให้ค่าป่วยการเนี่ย สองพัน บาทครับมันต้องเอ่ยทุกคนนะครับไม่กักไม่ปิดบังความจริงท่านประธานครับ ท่าน รัฐมนตรีชลน่านก็ทำมาแล้วท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นี่ยิ่งแน่กว่าอีกครับ ให้ความรู้ด้านขาบครับนับขาบซึ่งท่านก็พูดไปแล้วรู้ดีกว่าหมออีกครับอันนี้ที่จะช่วยทำให้ Primary Care ระบบของเราเนี่ยมันดีขึ้นท่านประธานครับใน ขอนิดนึงนะครับในพรบนี้มีทั้งหมดหกสิบห้ามาตราอันที่สำคัญนะครับมันอยู่ที่มาตราสี่สิบแปดก็คือเพิ่มสิทธิประโยชน์ท่านไปอ่านเลยนะครับสี่สิบถึงสี่สิบแปดแต่สี่สิบแปดเนี่ยสำคัญก็คือจัดให้มีสวัสดิการ นี่แหละครับไปอ่านดีๆครับคณะกรรมการวิสามัญจะได้รู้ว่าสวัสดิการที่จะทำให้อสสอสมมีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปเป็นยังไงแต่ก็ให้คำนึงด้วยนะครับเมื่อเราให้ไปแล้วนี่อาสาสมัครด้านต่างๆที่มีชื่ออื่นๆนานานะครับ ก็อาจจะเรียกร้อง มาตามก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับสนับสนุนพรบ ร่างพรบ ของ ร่างพรบอาสาสาธารณสุขสุข สุขประจำหมู่บ้านของครม.นะครับซึ่งมีเป็นร่างที่มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ครอบคลุมทุกอย่างเพื่อให้ระบบสาธารณสุขของเราและให้อสม.มีขวัญและกำลังใจครับขอบคุณครับ